สวัสดีครับจากร้านณรารังนกนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมแผ่นปิดมุมสแตนเลส แผ่นนี้ขนาด4 นิ้วนะครับด้านนี้4 นิ้วแล้วก็ด้านนี้6 นิ้วเต็มหน้าไม้เลย นะครับ เป็นเกรดสแตนเลส304เลยนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีเลย นะครับ ใช้สำหรับเข้ามุม ไม้ตีรัง ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้พอนกเกาะทำรังเกาะทำรังง่ายนะครับแล้วตัวรังฐานรังจะสะอาด นะครับเป็นขนาด4 คูณ 6 นิ้วสำหรับไม้นะ6แปะพอดีเลย นะครับ ติดตั้งง่ายด้วยนะครับใช้สกรูเกลียวปล่อยแค่นั้นเองในการจับ นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้กับทุกท่านทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับติดตั้งง่ายติดตั้งไว แล้วก็แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นราไม่ผุไม่ก่อนแน่นอน นะครับจากร้านณรารังนกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ